สวัสดีครับเหล่าสาวกปีศาจแดง อีธาน วีทลี่ย์กองหน้าวัย 18 ปีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือผลผลิตจากอะคาเดมี่รายล่าสุด ที่ได้โอกาสประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ครั้งแรก ในวันที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไปได้ 4-2 ซึ่งนั่นก็ทำให้เขากลายเป็นนักเตะจากอะคาเดมี่คนที่ 250 ที่ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยม และมีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่อะคาเดมี่เป็นเกียรติที่ผมได้ประเดิมสนาม และตัวเลข 250 นั่นก็พิเศษนิดหน่อย เอาตรงๆนะผมตื่นเต้น และเมื่อมีสายโทรศัพท์เข้ามาก็เกิดอาการกังวลเล็กน้อย แต่ทันทีที่ผมเปลี่ยนเสื้อผ้าและพร้อมที่จะลงมือ ผมก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อทีม อีธาน วีทลี่ย์กล่าวหลังได้ประเดิมสนามให้กับแมนยูไนเต็ด นอกจากนี้อีธาน วีทลี่ย์ยังได้เล่าถึงโมเมนต์การลงสนามรวมถึงสิ่งที่กัปตันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างบรูโน่ แฟร์นันเดสบอกกับเขาว่า บรูโน่ดึงตัวผมไปข้างๆก่อนจะบอกว่าฉันมีเวลา 9 นาทีสำหรับการพยายามทำให้นายยิงประตูได้ ดังนั้นผมแค่พยายามหาตำแหน่งให้เขา แต่ก็อย่างที่เห็นมันไม่มีประตูของผม แต่ก็หวังว่ามันจะมาเร็วๆนี้ ขณะที่เอริก เทนฮากกล่าวว่า ผมขอยกเครดิตให้กับอะคาเดมี่แต่คุณก็เห็นว่าสโมสรกำลังเติบโต มันชัดเจนที่เรากำลังพัฒนา มีผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่นักเตะจากอะคาเดมี่คนที่ 250 เข้ามาสู่ทีมชุดใหญ่ สำหรับอีธาน วีทลี่ย์เกิดที่เมืองสต็อกพอร์ตเมื่อปี 2006 ก่อนจะได้เข้าร่วมอะคาเดมี่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2022 และได้ออกสตาร์ทอย่างสม่ำเสมอให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รวมถึงรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปี และได้สัญญาอาชีพฉบับแรกในเดือนมกราคมปี 2024 ที่ผ่านมา โดยตอนนั้นเขาเปิดใจว่าถือเป็นช่วงเวลาที่น่าภาคภูมิใจสำหรับผม ที่ได้เซ็นสัญญาฉบับอาชีพเป็นฉบับแรกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ผมขอขอบคุณครอบครัวของผม และทุกคนที่เกี่ยวข้องที่ทำให้มันเกิดขึ้นจริง ผมจะทำงานหนักต่อไปครับ โดยในรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี เขายิงได้ 8 ประตู ซึ่งในจำนวนนั้นคือการทำแฮตทริกช่วยให้ทีมชนะลิเวอร์พูล 9-1 เมื่อวันที่ 6 เมษายนที่ผ่านมา แถมในศึกพรีเมียร์ลีกครับ รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปีนัดชิงชนะเลิศ เขาก็ยิง 2 ประตูช่วยให้ทีมเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป 2-1 ทั้งนี้นั้นก่อนจะได้ลงสนามในเกมกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเมื่อวันพุธที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานั้น วีทลี่ย์เคยมีชื่อบนซุ้มม้านั่งสำรองให้ทีมชุดใหญ่ในเกมลีกกับบอร์นมัธและศึก FA คัพรอบรองชนะเลิศกับโคเวนทรีซิตี้ด้วย แต่ใน 2 เกมนั้นเขาไม่ได้ถูกเปลี่ยนลงสนาม ก็หวังว่าในอนาคตอันใกล้นี้ เขาจะสามารถพาตัวเองขึ้นไปเป็นตัวหลักให้กับทีมชุดใหญ่ได้ สวัสดีครับ